เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปลิงเล่นของนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนนะวันนี้นะครับเราจะมาแกะการ์ดโปเกมอนกันนะครับผมในชุดของ VMAX Climax นะครับผมเป็นชุดที่มี ซี เอช อาร์ นะครับคือโปเกมอนคู่กับเทรนเนอร์ครับมันเป็นชุดที่สวยมากๆนะครับผมก็ได้จัดมาสองกล่องนะครับผมมานะผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราจะมาจัดชุดนี้กันนะครับผมมาที่ซื้อตอนแรกนะครับผมมันจะได้การ์ดที่เป็น V Union Pack นะครับผมก็ V Union คือการ์ดสี่ใบเหมือนเจ้าจู V Union นะที่มันมีเยอะๆสี่ใบที่มาต่อกันนะครับผมนะโอเควันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะฮะอันนี้ผมจัดมาสองกล่องนะครับไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า <laughs> อาจจะมีเพิ่มเติมเดี๋ยวว่ากันนะครับผมมาหนึ่งกล่องอันนี้นะกล่องเล็กนะมียี่สิบแพ็คนะครับโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้นะผมลองจัดไฟใหม่เพิ่มกล้องใหม่อีกตัวหนึ่งที่เป็น GoPro ตอนแรกติดไว้ที่คอแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work ผมเลยตั้งอย่างนี้ดูนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมมาเปิดออกมา อืม จริงๆผมอยากเก็บมากเลยนะอยากเก็บไอ้ character ให้ครบอะทุกคนผมว่าไปซื้อแยกเอาดีกว่าป่ะฮะ <laughs> ไปเปิดบล็อกน่าจะยากนะฮะไปซื้อแยกกันน่าจะโอเคกว่าเลยทุกคนมีฮุปป้านะครับผมมีน้องเชอรี่แล้วก็มีไอ้หนูตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะนี่คือตัวไฮไลท์เหรอฮะ <laughs> ทำไมตัวไฮไลท์มันไม่เห็นน่าสนใจเลย <laughs> มีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แบบนะเขาจะบอกตรงนี้เลยทุกคนมีหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แบบบวกกี่ตัวก็ไม่รู้นะฮะ คิว อาร์ code เนี่ยเราสามารถสแกนขึ้นไปดูได้นะว่ามีอะไรบ้างข้างในนะยี่สิบแพ็คทุกคนดังนั้นเราก็ทีละหนึ่งกล่องแล้วกันนะฮะเดี๋ยวนับก่อนนะครับผมตามธรรมเนียม <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคครับผมมาอาทีละสิบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ด้วยนะครับผม V Union Pack สองอันนะครับเราอยากได้ครบอ่ะมันมีสามแบบทุกคนจัดสวยๆเพื่อเก็บซองไว้หนึ่งอันนะครับเอาการ์ดวางไว้ก่อนนะครับนี่ยังไม่เปิดนะที่เหลือเราก็ตัดเอาไหมเดี๋ยวลองดูก่อนว่ายังทำอย่างนี้ได้อยู่ป่ะ <laughs> หลังๆมาผมรู้สึกว่าตรงนี้มันซีลแน่นขึ้นครับมันดึงอย่างที่ผมทำไม่ได้แล้วทุกคนถ้าใครไม่ซีเรียสฉีกข้างบนเลยก็ได้เนาะทุกคนใช่ปะตรงนี้นะฮะเออไม่งั้นก็ตัดเอานะครับผมไม่ได้แล้วทุกคนซีลรอบนี้คือแน่นมากครับเนี่ยครับตอนนี้คือมันซีลแน่นมากครับผมแกะอย่างเดิมไม่ได้แล้วนะไม่ได้จริงๆครับคือแบบโคตรแน่นครับตัดเอาดีกว่าทุกคนแต่ต้องขยับดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่ตัดไปตัดมาการขาดไม่เอานะสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาแล้ว มาดูกันทุกคนมาเดี๋ยวขออนุญาตใช้จออีกอันหนึ่งเลยนะครับผมมามาทุกคนนะเพื่อความสนุกนะมันจะได้ไม่เรียงเป็น sequence นะครับผมเราสับการ์ดนิดนึงนะครับผม ตัดไพ่ตัดไพ่ <laughs> เราตัดแล้วนะครับผมมาเริ่มกันเลยฮะทีละใบนะครับผม Energy พลังงานมืดเหรอฮะ เฮ้ยตัวนี้ น้องตัวนี้เก่งใช่ไหมเห็นเขาขายกันนะผมลิซาโดครับผมขอฮิโตคังเงะเฮ้ยแบ็กกี้วีแม็กครับเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ซี เอส อาร์ นะครับคู่กับนี่ไงทุกคน คู่กับใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะไม่เห็นบอกชื่อเลย สวยมากเลยทุกคนฮะโอ้โห ดูดิคู่กับเทรนเนอร์คนนี้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตวางแยกไว้เลยนะครับผมมาแล้วหนึ่งใบแล้วคันเบ็ดธรรมดานะครับ ลาสนะฮะ เชอรี่นะครับผมและพลังงานธาตุมืดนะครับนะเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเออตัวนี้ มัน มีร่างเคียวไดแม็กด้วยนี่นะนะครับ มาวิปนะครับผมดาคุมะภาคไอ้ภาคเสริมอะ Expansion Part อะพลังงานพื้นฐานครับผม ทำไมพลังงานพื้นฐานมันสวยจังเฮ้ยแดนดี้ แดนดี้ the champion แยกมาเป็นฟอยล์เป็นฟอยล์แยกมานะฮะ นี่ Stadium ครับผมทัตทูนะฮะโปวารุนพลังงานพื้นฐานอีกแล้วนะครับ เซครอมนะครับผมเซครอมฟรอยนะฮะอ่า สีกลมสีกลมของเราเนี่ยเองฮะพัดหมุนวน ออโรล่าเอเนจีนะครับบีบีลิดามะพลังงานธาตุเหล็กใช่ไหมฮะ เฮ้ยมาแล้วทุกคนเฮ้ยชอบไอ้นี่มากเลยไอ้หมอนี่นะฮะ ไอ้หมอนี่ครับผมเป็น ซี เอส อาร์ ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวผมเทียบสองใบนี้ให้ดูนะครับผม เนี่ยความมันวาวของอันเนี้ยมันน้อยกว่าตัวนี้เยอะเลยครับผมเห็นไหมตัวนี้มันดูวุบวับอลังการนะทั้งที่เป็น ซี เอส อาร์ เหมือนกันนะ เออแปลกดีฮะไม่เหมือนกันเฉยเลย โอเคฮะ ตัวกันต่อนะครับผมเฮ้ยมูเกนไดน่าวีครับผมโอ้ยแยกไว้นิดนึงนะ การค้นพบของนักผจญภัยนะฮะเมซอน เรียกเรื่อยๆเมซอนเก่งไม่ใช่หรอแต่เหมือนจะไม่ใช่ตัวนี้นะที่เขาขายขายกันนะโคคูน เฮ้ยมีมีคิว มีมีคิว อาร์ อาร์ ครับผมโอ้โห Energy นะครับผม Thunder นะครับปั๊บ อูลาโอสครับผม สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ ไว้นี่แล้วกันนะครับ ยูกิโนะเอ้ยทำไมตัวนี้ฟอยล์แปลกๆ ตัวนี้ไม่ฟอยล์ทำไมตัวนี้มันมีฟอยล์แบบทุกคนเห็นไหม มันฟอยล์แบบแปลกๆอะทุกคนควรจะกรอบฟอยล์ไม่ใช่เหรอฟอยล์แปลกๆฮะเคนทารอสครับผม หมดแล้วมั้งเนี่ยคลิงหน้าทำไมผมสับเทพงี้วะ <laughs> พลังงานพื้นฐาน ปั๊บถุงมือนักล่าครับ คิมเกน ซัจจิ มุชิ ยูริ อาริอาโดส ฮิโตคาเงะหายเปลี่ยนพลัง โยมาวารุเล็กควอนซาวี ไอ้ยาเป็นการ์ดพื้นฐานด้วยครับผม โคตรเท่อะ โอ้โห ดู ได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ได้ monster มาสี่ใบแล้ว character มันสองตัวน่าจะครบแล้วป่ะเห็นเขาบอกว่ามี ซี เอส อาร์ สองตัวนะครับแล้วนี่ก็ฟอยล์ไปทุกคน ฟอยล์แปลกๆแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะฟอยล์แปลกๆแล้วนะครับผม และใบสุดท้ายของสิบอันนี้คือคอนี่สู้สุดใจโอเคนะครับไอ้การ์ดฟอยล์ฟอยล์นี่เราจะต้องเอาไว้ใส่ซองเลยนะครับเดี๋ยวมันงอนะครับผมใส่ซองแป๊บ ขอเวลาคั่นโฆษณาหน่อย <laughs> โอเคมาทุกคนเรามาแพ็คต่อไปกันนะครับผมอีกสิบอันนะครับโอ้โหวันนี้ไปช้ามากเลยทุกคนฮะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่เราได้ ซี เอส อาร์ ไปครบแล้วป้าเขาบอกว่ามีแค่สองอันไม่ใช่หรอหรือว่าผมฟังมาผิดผมอาจจะฟังมาผิดก็ได้นะฮะอาจจะมีมากกว่าสองหรือเปล่า <laughs> ลิงเล่นของที่แกะการ์ดแต่ละรอบเนี่ยฮะโอ้โหลงทุนค่อนข้างเยอะนะทุกคนก็ช่วยกันดูนิดนึงนะครับผม <laughs> ช่วยกันดูช่วยกันไลค์นะช่วยกันแชร์นะเออยอดวิวมันจะได้เยอะขึ้นมาบ้างนะครับผม <laughs> อยากทำลิงเล่นของเยอะๆนะแต่ว่าลิงเล่นของแต่ละคลิปคือแบบบอกเลยว่าหนักทุกคลิปฮะเดี๋ยวมีอะไรอีกทุกคนมีลิงเล่นของนะที่เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับผมสปอนเซอร์นั่นจะบอกว่าลายที่สองก็ได้นะเพราะลายแรกเคยได้ไปแล้วนะครับผมเขาหายไปเลยอ่ะเขามี product ใหม่นะแต่เขาไม่เรียกใช้เราสงสัยเขาไม่ชอบคลิปเราเท่าไหร่นะเออเสียใจอ่ะไม่งั้นก็จะได้ต่อตัว Bubble Bee ป่ะตอนนั้นเห็นเหมือนเขาโปรโมท Bubble Bee นะฮะอุลตร้าแมนทุกคนได้ดูกันแล้วใช่ไหมลิงเล่นของที่ต่ออุลตร้าแมน part เดียวจบนะครับผมอย่างโหดเลยอ่ะมาทุกคนครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับชุดแรกนะฮะมาสิบใบต่อไปนะครับผมของกล่องที่หนึ่งนะครับ มาครับเรียบร้อยครับผมสับแล้วนะฮะมาดูกันครับผม ปั๊บ มาอีกะนะฮะพลังงานพื้นฐานนะครับผมเฮ้ยแปลว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่สองน่าจะเป็นสี่นะครับผมจูเปตะกับเทรนเนอร์ของเขานะครับผม ปั๊บโอ้โหสเปียร์นะครับผมเป็นฟอยล์นะฮะเอ้ยผมว่าไอ้นี่มันฟอยล์แล้วเนี่ย <laughs> Twin Energy เออมันฟอยล์จริงๆครับแต่เป็นฟอยล์แบบพลังงานนะครับผม ปั๊บเอลูเรโดนะครับผมฝาถัง <laughs> Energy Stone โอ้โหแฮปปี้นัทวีครับผม เป็นพื้นฐานเอ๊ะแฮปปี้นัทมันต้องใช้ลัคกี้ไม่ใช่หรอทำไมมันเป็นตัวพื้นฐานได้เลยอ่ะเอ๊ะผมเข้าใจผิดว่ามันพัฒนามาจากลัคกี้หรอไม่สิเข้าใจถูกแล้วเลเวลบอลครับผม ไทเลสึนะครับผมชาวเวอร์นะฮะโคบัลลอนฟอยนะครับ หอคอยแห่งฟาร์มมืดนะครับผมคุราระ บีเดิลนะพลังงานมืดครับผมเฮ้ยซาเชียนวี สวยจริงสวยจริงปั๊บ item นะครับ ตัวอะไรอ่ะลิงลิงกับไอตัวอะไรเมสซอนร่างสองเหรอใช่ปะวะ <laughs> ชินด้าครับผมพลังงานไฟ ฮุปป้าฟอยครับอือหือปั๊บชิบะเฮ้ยมีชิบะด้วยเหรอ Energy Stone เดนเดนเนะเฮ้ยได้แล้วเนี่ยตัวข้างกล่องใช่ปะ ใช่เนี่ยได้แล้ว <laughs> มันมีฮุปป้าไอ้เง่านี่ก็ฮุปป้าตัวข้างกล่องดิ นี่ไงใช่เลยนะครับผมตัวเดียวกันนะตัวข้างกล่องนะครับผม นี่ แอปเปิลนะครับมังกร <laughs> มังกรแอปเปิล <laughs> นายเองก็เป็นได้นะมังกรอ่ะเฮ้คิดถึงตัวบางตัวที่เป็นได้แค่แย้บิน <laughs> แต่เสียงสะท้อนนี่ไงพูดถึงก็มาเลย <laughs> ลิซาโดครับอีบุยครับผม ยูกิโนะ กับใครก็ไม่รู้น่าจะเป็นเทรนเนอร์หัวหน้ายิมนะครับผมผมคุ้นๆนะ นะครับผมน่าจะใช่นะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยและเฮ้ยมาครับผมนี่นะครับผมวียูเนียนนะครับนี่ สุดยอดไปเลยขอใส่ซองก่อนนะผมอยากได้มากทุกคนเห็นเขาบอกว่ามีในกล่องนี้นะครับผมความฝันเป็นจริงไม่ต้องรุ้นนะฮะแต่อาจจะมีเพิ่มเติมทุกคนผมอยากได้เทรนเนอร์ทุกอันเลยผมชอบมากเลยมันสวยมากเลยฮะมันเป็น art ที่ทำได้ดีมากทุกคนผมชอบมากเลยนะตั้งใจทำมากอะนะครับ ปั๊บนี่ไอ้ผีหมุน เอ้ยมาแล้วมาคู่กันเลยจู่โจมครั้งเดียว ไอตัวนั้นมันยังไงนะ จู่โจมครั้งเดียว ว่าลาโอ๊ตตัวเดียวกันครับผมนี่ไง เราลงไอหมอนี่นะครับผมแล้วถึงจะลงหมอนี่ได้นะครับเพราะเป็นเป็น V แล้วลงเป็น V Max นะครับผมนี่ได้คู่กันเลยนะฮะโหเด็กนี้ ดวงดีจัดๆนะครับผมกล่องนี้คือแบบว่ามาครบเลยนะฮะ ปั๊บผ้าคลุม โปวารุนล่างหิมะนะครับแล้วก็ยูกิเอ่อร่างไหนร่างผู้หญิงนะครับผมใช่ไหม Energy Speed Load นะครับแล้วก็ Devil นะครับผมพลังงานพื้นฐานเอ้ยปิกาจู V Max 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 สวยมากกูถ้ามีเลสด้วยโอ้โหทุกคนนี่ไงที่เขาบ่นน่ะการ์ดโดนหักครึ่งครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเป็นรอยปิ้นหักครึ่งตรงกลางแล้วทุกคนเห็นไหมฮะ ผมโดนนะ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะผมเนี่ยตรงคอปิกาจูเห็นไหมฮะ นี่ไงเป็นรอยตรงกลางเลยครับแม่เจ้าโอ้โหเกรดไม่ดีแน่เลย <laughs> เฮ้ยผมโดนอ่ะแต่ใบอื่นไม่โดนนะปิกาจูนี่เต็มเลยฮะโหแล้วเป็นที่ปิกาจูด้วยอ่ะเป็นใบอื่นไม่ได้หรอไอ้บ้าเอ้ยเซ็งอ่ะโอ้ทุกคนไม่นะ โอ้โห แย่มากเลยครับผม ผ่ากลางมาเลย ตำหนิโรงงานนะครับอย่างนี้นะฮะโรงงานทำไม่ดีนะครับผมโคตรแย่เลยอะ โอเคฮะเดี๋ยวใส่ซองสักครู่หนึ่งนะครับผมทำอะไรได้อะโรงงานนี่โรงงานญี่ปุ่นพิมพ์นะเว้ยทุกคนพิมพ์ที่ญี่ปุ่นนะ ยังเอออยากจะร้องไห้นะพิมพ์ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมผมจำได้อยู่ว่าพิมพ์ที่ญี่ปุ่นนี่ครับผมผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าผู้จัดจำหน่ายคือประเทศไทยนะฮะโอ้โหโคตรเซ็งเลยอ่ะมี อาร์ อาร์ อยู่สองใบนะครับผมนี่ที่เราได้มา อาร์ อาร์ สองใบ ซี เอส อาร์ สี่ใบนะครับผม V Union หนึ่งชุดนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็น อาร์ อาร์ เนาะ อาร์ อาร์ อีกหกตัวนะครับผมโอเคมาแกะกล่องต่อไปกันครับมาทุกคนฮะกล่องที่สองครับผม อีกยี่สิบอันนะครับมา เฟรบ ขออนุญาตก่อนหนึ่งอันดีกว่า ขั้นโฆษณา V Union นี้เราจะได้อะไรเอ่ยข้างในมีสี่ใบนะครับผมนี่มาแล้วครับผมขอมิวทูได้ไหมยังไงก็ไม่ซ้ำหนึ่งอันแรกแล้วผมมา เฮ้ยมีห้าใบว่ะมันมีศาสตราจารย์อะไรมาให้ด้วยไม่รู้นะครับผมนี่นะครับผมและเราได้เก็กโคกะนะครับผมนี่นะฮะเก็กโคกะนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ซองแป๊บหนึ่งนะฮะหวงหวงหวง V Union ผมจะเก็บอย่างดีเลยผมรู้สึกว่าผมจะเก็บตอนแรกอยากเก็บ ซี เอส อาร์ นะแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าตัว character เนี่ยนะครับผมแต่ว่ามันเยอะมากอ่ะมันตั้งหลายแบบนะครับอืมไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่าในการจะเก็บมันนะอย่างนี้นะฮะเห็นกันไหมอ่ะ เอ้ประมาณนี้ <laughs> ต่อให้สวยๆหน่อยไม่ได้หรอเดี๋ยวค่อยโชว์ตอนหลังสุดแล้วกัน <laughs> คือมันแกะไม่ได้แล้วจริงๆนะเว้ยมันแน่นมากเลยอ่ะแต่ทำไมทำการ์ดมีปัญหาวะทุกคนผมว่าฉีกเอาอะไวสุดแล้วนะฮะไม่ต้องมานั่งตัดหรอกฉีกเอาเลยนะครับผมไวจริงๆนะครับผมแต่ผมชอบอ่ะเก็บซองไว้มันก็สวยดีนะครับซองมันน่ารักดีนะเป็นฟอยๆเลื่อมๆนะครับผมมันลงทุนอ่ะฉีกมันก็เสียหายไปเลยนี่เราเก็บผมก็เก็บทั้งกล่องเนี้ยทุกคนเก็บไว้นะเก็บไว้เป็นที่ระทึกดูว่าตัวเองหมดไปเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตตัดตัดไปเลยแล้วกันนะครับคงสคริปต์ไปเลยนะครับจะได้ไวนะครับผมจะได้ไม่ต้องมานั่งดูผมบ่นอะไรอย่างนี้นะมันจะยาวนานเกินไปฮะทุกคนมาดูผมแกะการ์ดโปเกมอนใช่ไหมหรือว่ามาฟังผมบ่นกันแล้วจริงๆเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าชอบมาฟังผมบ่นไม่ได้มาดูโปเกมอนหรอก <laughs> เฮ้ยเราบ่นเป็นสไตล์เราจริงๆนะมันเป็นนิสัยของเรานะเออบ่นเป็นธรรมชาตินะพูดไปเรื่อยอะเมื่อก่อนเลยมีรายการนี้กันนะไม่รู้ทันกันหรือเปล่า <laughs> คือตอนแรกที่เราทำช่องอะเราแบบว่าทำพูดไปเรื่อยไงเพราะว่าเราอยากรีวิวที่ไม่ใช่รีวิวทุกคนเข้าใจปะเหมือนผมเห็นอะไรเจอแล้วอยากพูดก็พูดไม่ใช่ว่าแบบโอ้มันต้องอย่างงู้นน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนผมไม่ได้คิดจะทำรายการรีวิวจริงจังอย่างนั้นนะแต่ว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะคือมาหาข้อมูลรีวิวไงเออแล้วผมก็แบบโดนคอมเมนต์แรงเหมือนกันก็มีนะรายการมันน่าจะซีเรียสเกินไปอ่ะไม่ได้ถ่ายอันนั้นต่อนะมาเป็นรายการลิงเล่นของแทนนะครับแต่ผมก็บอกแล้วนะว่าเออพูดไปเรื่อยมันไม่ใช่รายการแบบรีวิวจ๋านะเว้ยแบบเน้นแบบว่าเราเจออะไรเราก็พูดเตรียมข้อมูลแค่ที่สำคัญที่เราอยากจะบอกอะไรเงี้ยนะแต่กลายเป็นว่าคนไม่เข้าใจที่เราต้องการจะสื่อออกไปนะ <laughs> ไปดูกันดีกว่าฮะขออนุญาตสับก่อนนะฮะ Shuffle กัน shuffle กันไม่สับแบบไพ่นะฮะเดี๋ยวมันจะเป็นรอยทุกคนแค่แบบเบาๆก็พอนะครับผมเออเรียกว่าตัดแล้วกันมาครับดูพร้อมกัน ปั๊บเซอร์ไนท์ฟลอยนะครับผมนี่นะครับหอคอยแห่งฟาร์มมืดทำไมผมต้องเรียกฟาร์มมืดไปหยิบไม้ฝาดมาสิ <laughs> บูสเตอร์ กาลาโอ้โหจับแล้วรู้เลยว่าเป็นตัวพิเศษนะครับเมื่อกี้ตอนเราเอามือสอดเข้าไปข้างในนี่คือรู้เลยฮะนี่ก็อีกใบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะฮะนี่ต้องตะขาบวีนะครับผมปั๊บไม่ใช่ครับผมลางสังหรณ์แต่เสียงสะท้อน เอ้ย วีแม็กดิวรันดอนครับมังกรตึกนะครับผมโอ้โหมันสวยงามมากครับผม สาม อาร์ นะครับ ปั๊บ สเตเดียมครับ ฮิโตมารุ พลังงานพื้นฐาน Energy Coating คาบิคอนฟอยครับผม จูเปตะ ลูกโป่งรู้แล้วว่าเป็นลูกโป่ง ยูกิคาบุรินะครับฟีเซอร์กาล่าโอ้โห เกต อาร์ อาร์ ครับผม เอรูเรโดคริสตัลหมอกวิวิริดามะ พลังงานอันนี้อันนี้ฟอยไหมฟอยอยู่ <laughs> เฮ้ยเซคอมและเฮนเนอร์ของเขานะฮะ ซี เอช อาร์ ใบนี้สวยมากครับผมโอ้โห อะไรอ่ะเจ๊ คุณยายคุณยายเป็น เอส อาร์ โอ้ เอส อาร์ สุดยอดไปเลยฮะเป็น Secret Rare นะครับผม ยูกิวาดิช ยูกิวา ราชิเรียกชื่อยากจังวะ มิคารุเกะ เชอรินโบ คำสั่งของบอสอันนี้มันบอสภาคไหนวะเนี่ย <laughs> จู่โจมฝ่ายเดียว ครั้งเดียวไม่ใช่ฝ่ายเดียวไอ้บ้าเชียว คันเบ็ดธรรมดาซิมโบล่า ยาเลยูตันเป็นลิงเหมือนกันเหรอเนี่ยไม่รู้จักเลยอะยูรินะครับผมอีบุย ยูกิฮามิพลังงานสายฟ้าครับผม เฮ้ยมาแล้วร่างสาม มาแล้วฮะอินเทเลียนนะครับผม เคอเรีย มาครับโปวาลุนนะครับพลังงานมืดเอ้ยมืดอะไรละพลังจิตนะครับผมเฮลการ์ดฟอยนะครับ ลุลีนะ กาล่าไอตัวหมานะหมาโคตรเท่เมื่อกี้นะครับผม เอ้ยหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหไฟเยอร์เกรด สอง อาร์ ครับผมมาทั้งไฟเยอร์ทั้งฟีเซอร์ดีต่อใจนะครับขออีกตัวหนึ่งได้ไหมขาดใครขาดทันเดอร์นะครับผมตัวสีแดงๆส้มๆส้มๆดิไม่ใช่แดงๆนะ จริงๆเรามีมิวอีกชุดหนึ่งนะฮะอยากดูกันหรือเปล่าเอ่ยนี่นะฮะ มิวนะครับมีอีกชุดหนึ่งนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมพอดีมันมาช้านิดนึงนะก็เลยยังไม่ได้ทำลิงเล่นของเลยมันมาช้านิดนึงนะครับผมยังไงถ้าอยากดูกันก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจัดให้ดูนะฮะมีอยู่สองกล่องนะครับผมสำหรับมิวนะฮะมา shuffle สับสักหน่อย มาได้แบบไม่ออเดอร์เกินไปนะครับผมมาดูนะครับผม ปั๊บลิง พิกาชูวีเดี๋ยวเดี๋ยวนะมัน น่าจะซ้ำกับตัวของไอ้ที่เราได้ตอนนู้นป่ะฮะ กล่องยี่สิบห้าปีครับ <laughs> แค่ไม่มีเลขยี่สิบห้าเอาไปใช้แข่งได้นะครับผม พลังงานจู่โจมต่อเนื่องครับผมภาพคุม ฮิโตคาเงะ โยนัวนะครับผมโยนัวฟลอยนะฮะ ฟ้าผู้ฝึกนก โยมาวารุ คาจิชูพลังงานพื้นฐานเฮ้ยนิมเฟียวีนะครับสองแล้วอ่าเราน่าจะครบแล้วหรือเปล่าครับ เอ๊ะเราขาด R อีกตัวหนึ่งครับผมใช่ไหม ตอนแรกเราที่ผมบอกไปนะว่าเรามี character หนึ่งตัวแล้วนะฮะ แล้วก็มี R สามตัวอ๋อขาด R อีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ที่ผมบอก สาม อาร์ กับ เอส อาร์ น่าจะเป็นแบบว่าหนึ่งกล่อง limit มานะครับผมนั้นเราน่าจะขาดเนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับผมในส่วนของ สอง อาร์ นะครับแล้วก็ character อีกสามตัวนะครับ น้องปลาหมึกนะครับ เลเวลบอล จิเมเลียนนะครับผมพลังงานพื้นฐานเชือกหลบหนี นี่มาแล้วนะ วูลาโอสจู่โจมครั้งเดียวนะครับผม ชิบะ ราชนะฮะ โคคูนโคตรเท่เลยวะ <laughs> ซ้ำอ่ะ สาม อา ยังมาอยู่ทุกคนแต่ซ้ำอ่ะโคตรเศร้า ซ้ำอ่ะ ดาคุมะทันเดอร์ไม่เอาเอาทันเดอร์อีกตัวหนึ่งแมรี่ทัตทู โปวาลุนพลังงานพื้นฐานเชอริม ฟอยนะครับผม โมมินะครับสโยมารุ โมโคโค พลังงานพื้นฐานพืชนะครับผมมาวิปครับผมมาวิปนะ ซี เอช อาร์ นะครับผม ปั๊บเอ้ยบาจโมวีแม็กยังเท่ สาม อาร์ เอ้ยทำไมมันมี สาม อาร์ เพิ่มมาแปลว่า เอส อาร์ นี่มันเป็นพิเศษปะโชคดีได้มาอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมน่าจะมั่วเรื่องเกรดแล้วฮะ มาแล้วครับผมคิงด้า นี่มันยิมแปดของเจนสองป่ะครับ น่าจะใช่นะครับผม ซี เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งขาดอีกตัวหนึ่งนะทุกคน มาแล้วน้องนกอาร์เมอร์กานะครับผมน้องนกเจนแปด หมดแล้วฮะ ซี เอส อาร์ โหผมสับมาอยู่ติดกันเฉยเลยเฮ้ยพีโอนี่นักสำรวจนะฮะและใบสุดท้ายคือ ซัจจิมุชินะครับผมโอเคเลยฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนทุกคนอูบาชโม สาม อาร์ สวยมากครับผม อืม สวยมากๆนะฮะสวยจริงจังเลยนะโอ้เสียดายตัวนี้ซ้ำอ่ะมันซ้ำอ่ะไม่ <laughs> เอาไปแลกได้ไหมเนี่ยมีเมื่อกี้ผมไปดูอันเก่าๆมามุมกล้องผมวางไว้ไม่ดีนะผมเลยไม่เห็นว่าใบไหนเป็นฟลอยแบบแปลกๆหรือเปล่านะเนี่ยโคคูนเป็นฟลอยแปลกๆอะไม่อะ ใช่ใช่ <laughs> ไม่เฉย โคคูนเป็นฟลอยแปลกๆเชือกหลบหนีนี่ด้วยนะครับผม ฟอยล์ที่ไม่ทำขอบฟอยล์มาครับเหมือนพวกพลังงานเนี่ยทุกคนแต่ผมก็จะเก็บแยกไว้นะฮะนี่ด้วยนะครับผมลิงตัวแรกเลยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมได้ ซี เอส อาร์ ไม่ซ้ำก็โอเคแล้วสำหรับผมนะใส่ซองสักครู่หนึ่งนะฮะมาดูเก็กโคกะนิดนึงครับผมนี่เดี๋ยวกางให้ดูนะครับผมนี่ เก็กโคกะนะครับ นี่นะนี่สวยอยู่นะสวยอยู่นะนี่นะครับผมมาอีกชุดหนึ่งครับผม เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ ขอมิวทูมันมีสามตัวไม่เอาเกโคกะ <laughs> ต้องคว่ำยังไงวะเนี่ยโอเคด้านบนมันเป็นเทรนเนอร์นะครับผมมามาดูกันนะครับผมนี้ ด้านบนเป็นเทรนเนอร์นะฮะ และอ้าวมันคือคนเดียวกันเลยอะศาสตราจารย์คนเนี้ยนะฮะ ซาเชียนโอเคตกใจหมดเห็นสีแปลกๆหรือว่าซ้ำ <laughs> โอเคไม่ซ้ำขาดมิวทูขาดน้องมิวทูนะฮะตอนนี้มันมีแค่นี้ป่ะฮะ ถ้าผมได้มิวทูอีกอันนึงคือผมปิดงานแล้วครับผมในของ V Union นะครับเออเมื่อกี้ผมโชคดีมากเลยนะทุกคนที่ผมได้ V Union ไอ้นี่มานะ gen ใหม่ล่าสุดนะฮะโชคดีมากเลยเนาะที่ได้มาเพราะว่ามันไม่ได้ confirm ว่าจะได้นะครับเฮ้ยเป็นไงธรรมดาที่ไหนอ๋อนี่เขาบอกว่าเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะหนึ่งแพ็คบรรจุห้าใบนะมีการ์ดฟอยล์อยู่แน่นอนนะครับผมการ์ด ซี เอส อาร์ และ ซี เอช อาร์ อ่ะอ่ะอ่ะมันไม่เหมือนกันนี่เองถึงว่าฟอยล์ไม่เหมือนกันผมก็เพิ่งรู้อ่านี่คือ ซี เอช อาร์ นะครับธรรมดาใช่ป่ะถ้าเป็น ซี เอส อาร์ เนี่ยก็คือจะ rare กว่ามั้งฮะถ้าอยากจะมีอะไรอย่างนี้อีกนะก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันดูให้ยอดวิวมันแบบปิติใจนิดนึงนะสักสามพันวิวต่อคลิปก็ยังดีนะ <laughs> ตอนนี้มันได้พันวิวก็เก่งแล้วการ์ดโปเกมอนนะครับผมแล้วลิงเล่นของถ้าไม่ใช่การ์ดโปเกมอนคือแบบคนดูน้อยมากนะยังไงเดี๋ยวจะมีคลิปที่มีสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะคลิปไหนนะยังไงก็ช่วยกันดูหน่อยนะครับผมส่วนนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปด้วยนะฮะใครพอมีกำลังนะอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะผมกดเข้ามาเลยนะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับผมเจอกันใหม่ลิงเล่นของหน้าฝากด้วยนะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมไปแล้วนะสวัสดีมิวทูขอมิวทูหน่อย ขอมิวทูอีกอันหนึ่งเท่านั้นนะจะครบและตอนนี้นะครับผม